โพลีแทบหรือเราเรียกว่าสีเขียว นะครับโพลีแทบเนี้ย เป็นโพลีตินแต่ไม่ใช่โพลีตินอย่างเดียว เหมือนสีน้ำตาลเขาจะใส่วิตามินซีนะครับ บี หนึ่ง บี สาม บี หก ลงไปด้วย เขาใส่เพิ่มมาทำไมครับเพราะว่าการที่ใส่เพิ่มเข้าไปนั้นจะมีผลทำให้การทำงานเพิ่มประสิทธิภาพของโพลีตินเพิ่มขึ้นอย่างเช่น จะมีผลเกี่ยวกับการดูแลระบบการสร้างกระดูกทำให้กระดูกเราแข็งแรงขึ้นเพราะนั้น มนุษย์เราเนี่ยอย่างที่บอก ปีหนึ่งจะทำลายกระดูกไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สร้างใหม่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่สร้างกระดูกไม่ทันคนนั้นกระดูกพรุนเพราะนั้นเราก็ทานโพลีแทบเอาไว้เพื่อทำให้กระดูกสร้างได้เร็วขึ้นได้ทันกับการทำลายกระดูกจะได้ไม่พรุนแล้วก็จะ ช่วยดูแลเกี่ยวระบบการย่อยที่กระเพาะได้ดีขึ้นเพราะนั้น ถ้ามีผล ใครที่มีปัญหาเรื่องท้องอืดท้องเฟ้อกินอาหารไม่ค่อยย่อยตัวโพลีแทบนี้จะช่วยดูแลเรื่องระบบการย่อยที่กระเพาะเพิ่มขึ้นและสิ่งสำคัญคือวิตามิน บี หนึ่ง บี สาม จะดูแลเรื่องระบบประสาทส่วนกลางได้ดีเพราะนั้นโพลีตินจะทำให้ระบบประสาทส่วนกลางไม่ว่าจะเป็นหู ตา จมูกนะสายตาก็จะดีขึ้นนะไม่ฝ้าฟางหูก็จะไวขึ้นเพราะฉะนั้นทางอเมริกาเขาจะเอาโพลีแทบเนี่ยไปขายพวกนักกีฬา เพื่อให้ระบบการทำงานของระบบประสาทได้ดีขึ้นเพื่อจะแข่งชนะนะเพราะฉะนั้นเราสามารถให้คนทั่วไปทานได้ไม่จำเป็นต้องคนป่วยนะครับโพลีแทบ